ดังโด่งดัง หนูเชิญยิ้ม ดังมาก ออกสี่ทุ่มสแควร์ กูอยากจะรู้ออกสี่ทุ่มสแควร์มึงร้องไห้ทำไม
รักแม่
ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่หนูเชิญยิ้ม
หน้าหนึ่งเต็มเต็มหน้าหนึ่งเต็มเต็ม
นี่นี่โด่งดัง ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งเต็มเต็มกูรู้มึงให้นักข่าวเอาตูด
สมัยนี้ไม่โปรโมตตัวเองเกิดยาก
เส้นทางชีวิตของหนูเชิญยิ้ม เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม ตั้งแต่การเป็นนักแสดงลิเก จนกระทั่งก้าวเข้าสู่วงการตลกคาเฟ่ และกลายเป็นศิลปินตลกแถวหน้าของประเทศไทย ที่ครองใจผู้ชมมานานนับสามทศวรรษ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นเกี่ยวกับหนูเชิญยิ้มตั้งแต่ อยู่เวทีลิเก จนก้าวสู่คาเฟ่คณะแรก และกลายเป็นดาวค้างฟ้า ที่เราเห็นในทุกวันนี้ หนูเริ่มต้นเส้นทางศิลปะการแสดง จากการเป็นนักแสดงลิเก โดยได้รับการฝึกฝนจากครูสำอาง และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าคณะลิเกของตนเอง การแสดงของหนูเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมมานานนับสิบปี จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ต้องนำเสื้อเพชรลิเกไปจำนำ เนื่องจากเสียตัวจากการเล่นพนัน ส่งผลให้เขาต้องหาแนวทางใหม่ในการแสดง ด้วยความจำเป็น หนูจึงนำเสื้อคอกระเช้าของแม่ครัวในคณะมาใช้แสดงแทน และด้วยความสามารถทางการแสดง ทำให้เขาสามารถสร้างเสียงหัวเราะ และได้รับความนิยมอย่างสูงส่ง จนกลายเป็นที่จดจำในฐานะดอกโศก ตัวโจ๊กแห่งคณะลิเกครับ และหลังจากนั้น หนูก็เล่นลิเก ในฐานะตัวโจ๊กมาโดยตลอด พรสวรรค์ของหนูเป็นที่จับตาของแดงอิสระเดือนเพ็ญ ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในวงการบันเทิง และได้เห็นแววของหนูจากการแสดงลิเก แดงจึงชักชวนให้หนูทดลองเล่นตลกตามคาเฟ่ อย่างไรก็ตามด้วยความขี้อาย หนูจึงปฏิเสธไปในครั้งแรก แต่ภายหลังหนูจึงยอมขึ้นเวทีในบทบาทซูเปอร์แมน แม้จะรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะบรรยากาศของคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยผู้ชมที่ดื่มสุรา แต่ด้วยการสนับสนุนจากแดง และการตอบรับที่ดีจากผู้ชม ทำให้หนูเริ่มมีความมั่นใจในการแสดงตลกมากขึ้น แม้เขาจะยังโหยหาการแสดงลิเกก็ตาม และหลังจากนั้นหนูกับแดงอิสระเดือนเพ็ญก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ จนเวลาผ่านไป หนูก็เปลี่ยนฉายาครับ จากดอกโศกเป็นลูกกอล์ฟ หนูได้เปิดการแสดงในย่านคลองเตย และบังเอิญว่าแดงอิสระเดือนเพ็ญที่กำลังจัดตั้งคณะใหม่ก็แสดงอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อแดงทราบว่าหนูคืออดีตสมาชิกคณะที่เคยร่วมงานกัน เขาจึงตัดสินใจรับหนูเข้าในคณะอีกครั้ง แต่การเชิญชวนครั้งนี้ คล้ายๆกับการมัดมือชกเสียมากกว่า เพราะแดงเล่นเข้าไปป่าวประกาศว่า นี่แหละครับ คือหนูอิสระเดือนเพ็ญ
เอ่อสำหรับคนนี้แหละครับเอ่อไต่เต้ามาจากเด็กกระเป๋ารถแถวคลองเตย ฮะ <laughs> ระยะหลังก็มาอยู่กับเดือนเพ็ญก็
แม้ว่าจะได้ร่วมงานกับเพื่อนตลกฝีมือดี อย่างจ๊ะเอ๋ จตุรงค์ ขมิ้นเชิญยิ้ม แต่ด้วยข้อจำกัดของคณะ เพราะว่าอิสระเดือนเพ็ญยังเป็นตลกคณะเล็ก จึงทำให้โอกาสแจ้งเกิดนั้นยังค่อนข้างจำกัดครับ ภายหลังหลังจากออกจากคณะอิสระเดือนเพ็ญ หนูได้รับการชักชวนจากเพื่อนซี้อย่างขมิ้นเชิญยิ้ม ให้ลองแสดงตลกอีกครั้ง หนูเคยได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมคณะตลกอย่างซุปเปอร์โจ๊กของจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก แต่ได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่อย่างกิ๊บโคกคูณ ว่าคณะดังกล่าวมีนักแสดงมากพอแล้ว และโอกาสที่จะแจ้งเกิด หรือได้รับบทบาทสำคัญนั้นค่อนข้างยาก ในที่สุดขมิ้นจึงช่วยฝากฝังให้หนูเข้าร่วมกับคณะเป็ดเชิญยิ้ม อย่างไรก็ตาม เป็ดยังไม่ได้รับหนูเข้าคณะในทันที เนื่องจากมองว่าหนูมีบุคลิกภาพ และการแต่งตัวที่ไม่ตรงกับแนวทางของคณะ แต่ในคืนเดียวกัน หนูได้ขึ้นแสดงที่ซามูไรคาเฟ่ ย่านแฮปปี้แลนด์ ซึ่งเป็นที่ที่สี่ และสามารถควบคุมเวทีเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจให้แก่เป็ดเชิญยิ้ม จนได้รับโอกาสเข้าร่วมคณะอย่างเป็นทางการครับ การเข้าร่วมกับคณะเป็ดเชิญยิ้ม ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตหนูก็ว่าได้ครับ เพราะทำให้เขามีโอกาสการแสดง ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ และกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของคณะ เขาได้นำมุกเด่นจากคณะอิสระเดือนเพ็ญมาใช้ เช่น มุกหลวงปู่เข็ม และมุกขับแท็กซี่ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของคณะเป็ดเชิญยิ้ม นอกจากนี้ รายการสี่ทุ่มสแควร์ยังทำให้ผู้ชมได้เห็นแง่มุมชีวิตของหนูเชิญยิ้มได้มากขึ้น และแสดงให้เห็นว่าการร่วมงานกับเป็ดเชิญยิ้ม ช่วยทำให้เขามีความมั่นคงทางการเงิน จนสามารถซื้อบ้าน ซื้อคอนโด และรถยนต์ Honda Prius รวมถึงของใช้ส่วนตัวที่เคยใฝ่ฝันอย่างกางเกงยีนลีวาย
นี่พี่เป็ดหกพี่เป็ดของโก ซื้อบ้านซื้อรถให้กูด้วยเนอะแม่ง ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรกลิ่นเหมือนน้ำปลาทิพรส
ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงพีคของหนูก็ว่าได้ครับ เพราะคณะของเป็ดได้รับความนิยมอย่างสูงสุด และมีการอัดวิดีโอขายในตลาดจำนวนมาก
ตายไหม
และภายหลังหนูยังได้เป็นตัวประจำในรายการระเบิดเถิดเทิง รวมไปถึงเป็นสมาชิกของแก๊งสามช่า ทำให้ชื่อเสียงของหนูเชิญยิ้มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับที่อุตส่าห์ส่งไปรษณียบัตรไปในการเที่ยงวันกันเอง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
จนกระทั่งหนูได้รับครอบครัวขวัญใจประชาชนขอบคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ไปรับรางวัลมานะครับครอบครัวมหาชนดีเด่นปีสามแปดที่ทุกท่านส่งไปนิบัติไปเป็นแรงใจกับเขาท่านผู้มีเกียรติครับเป็นปีแรกและปีเดียวที่ทุกท่านตัดสินใจผิด
อีกทั้งยังได้เดินทางไปแสดงต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรป ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของอาชีพตลกของหนูเชิญยิ้ม
แต่แล้ววันที่ฉันดวงตกมันช้ำในอกน้ำตาตลกหลังลิน
อย่างไรก็ตาม ความรุ่งโรจน์ของหนูก็ต้องพบกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เพราะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพนันบอล แม้จะถูกหยิบมาเล่นเป็นมุกตลก แต่ก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจ และภาพลักษณ์ของเขา ทำให้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนูหายไปจากวงการอย่างชั่วคราว และแม้จะกลับมาอัดวิดีโออีกครั้ง ในฐานะหัวหน้าคณะย่อย แต่ปัญหาส่วนตัวก็ยังคงรุมเร้า
เงินทองหาได้ใช้จนหมดตัวโลกช่างน่ากลัวแสนมืดมัวยิ่งพาเศร้าใจเวรกรรมแฟนคนงามต้องมาหนีไกลแล้วหนูจะทำอย่างไรตลกแค่ไหนก็ลองให้เป็น
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หนูประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ เมื่อเกิดปัญหาทางการเงิน และการคบเพื่อนที่ไม่ดี ทำให้ต้องเผชิญกับความลำบากเพียงลำพัง และยิ่งไปกว่านั้นครับ คือการสูญเสียแม่ผู้เป็นที่รัก ทำให้เขาตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า และขาดที่พึ่งทางใจ จนทำให้เขาไม่ไปทำงาน และถึงขั้นถูกถอดออกจากรายการโทรทัศน์ที่เคยไปเป็นตัวหลัก กระแสข่าวลบ และแรงกดดันจากสังคมทำให้หนูพักงานจากวงการไปช่วงหนึ่งครับ หลังจากช่วงเวลาแห่งความมืดมน หนูได้ตัดสินใจกลับมาอีกครั้ง ด้วยการให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะใจ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินหน้าต่อในวงการตลก โดยแยกตัวจากคณะเป็ดเชิญยิ้ม และก่อตั้งทีมของตนเองในชื่อหนูเชิญยิ้ม ก่อนจะเปลี่ยนเป็นหนูคลองเตยภายหลัง เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของทีมงานเชิญยิ้ม แต่เนื่องจากปัญหาต่างๆ ทำให้หนูต้องเปลี่ยนลูกทีมอยู่บ่อยครั้ง และแม้จะกลับมาได้ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเรียกความนิยมกลับมาได้เหมือนเดิมครับ
ไม่มี ทีวีหรือรายการใดที่ปิดตัวผม ผมเบื่อวงการนี้มาก
เส้นทางของหนูเชิญยิ้ม ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ความสำเร็จ และบทเรียนจากชีวิตในวงการบันเทิง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งในตลกระดับตำนาน ที่ทรงอิทธิพลต่อวงการตลกไทย จนมาถึงปัจจุบันครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าหนูเชิญยิ้มเนี่ยออกจากวงการไป และเขาเป็นยังไง และก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั้น เขามีที่มาที่ไปอย่างไร ก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Damn. Uh.